สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทุกคำถามมีคำตอบกับครูดานิ SOAP Expert นะคะ วันนี้ครูดานิก็จะมาตอบคำถามให้สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ถามครูดานิกันเข้ามานะคะ ถามครูดานิมาว่าครูคะ ครูคะหนูอยากทำสบู่ได้หนูอยากจะทำสบู่เป็น แต่หนูไม่มีพื้นฐานเลยหนูจะทำยังไงคะนะคะครูดานิก็เคยตอบไปแล้วนะคะ แต่วันนี้จะเป็นคิวสำหรับใครมาดูกันนะคะ คุณพิมพ์ค่ะจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คุณพิมพ์ถามคำถามสั้นมากเลย แต่คำถามนี้มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ คุณพิมพ์ถามว่าน้ำมันหอมระเหยกับน้ำหอมเหมือนกันไหมคะ แล้วเป็นตัวเดียวกันไหมคะ คำถามนี้เป็นคำถามที่มีคนถามครูดานิเข้ามาเยอะมากมายนะคะ ว่าน้ำมันหอมระเหยกับน้ำมันหอมเหมือนกันไหมครูดานิจะตอบแบบนี้ค่ะว่าไม่เหมือนกันค่ะ น้ำหอมสำหรับใส่สบู่นะคะ จะหอมติดทนนาน เป็นน้ำหอมสังเคราะห์นะคะ เป็นน้ำหอมสังเคราะห์ แต่น้ำมันหอมระเหยเป็นน้ำหอมที่กลั่นมาจากเปลือกไม้ มาจากรากไม้ มาจากเกสรดอกไม้ มาจากใบไม้ มาจากดอกไม้นะคะ จะใส่ในสบู่ในอัตราส่วนแค่นิดเดียวก็หอมฟุ้งหอมกระจายแล้วน้ำมันหอมระเหยนี่นะคะ จะมีคุณสมบัติในการเรื่องของบำบัดด้วยนะคะบำบัดในร่างกายของเราด้วยนะคะ ส่วนน้ำหอมนะคะ สังเคราะห์ที่สำหรับใส่ในสบู่นะคะ เขาจะไม่มีคุณสมบัติในเรื่องของการบำบัด เขาจะมีคุณสมบัติในเรื่องของกลิ่นอย่างเดียวค่ะ กลิ่นหอมชื่นใจ หอมติดทนนานนะคะ แต่น้ำมันหอมระเหยเนี่ย เขาจะไม่หอมติดทนนาน แต่มันจะหอมนาน หอมแบบหอมลำจวนใจ หอมแบบบำบัดไปด้วยอะนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณเลือกน้ำหอมมาใส่ในสบู่นะคะคุณควรเลือกน้ำมันที่ทำจาก สังเคราะห์น้ำหอมที่ไม่ใช่เลือกน้ำมันพูดผิดนะคะ ถ้าคุณจะเลือกน้ำหอมมาใส่ในสบู่ คุณควรเลือกน้ำหอม ที่เขาทำที่เขาสังเคราะห์ขึ้นมานะคะ มาใส่ในสบู่นะคะ เพราะน้ำหอมสังเคราะห์เนี่ยมันจะราคาไม่แพงนะคะ แล้วเราสามารถใส่ได้เยอะได้ แต่น้ำมันหอมระเหยก็สามารถเอามาใส่ในสบู่ได้ แต่เขาจะนิยมเอามาใส่ในสบู่น้ำมันธรรมชาติ 100% แบบนี้กันมากกว่านะคะ เพราะว่าใส่ไม่เยอะใส่แค่ หยด2หยดหรือใส่ประมาณ5กรัม10กรัมแค่นี้นะคะ มันก็หอมติดทนนานเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่ชอบความหอมแบบละมุนละไมก็จะใช้น้ำมันหอมระเหย แต่น้ำมันหอมระเหยราคาจะสูง ราคาจะแพง แต่ประมาณนิดเดียวเองนะคะแต่น้ำหอมอ่ะที่หอม แต่น้ำหอมที่ ใช้วิธีการสังเคราะห์ราคาจะถูกลง แล้วก็คนนิยมเอามาใส่ในสบู่กันเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นคำตอบสำหรับคุณพิมพ์นะคะ ให้คุณพิมพ์เลือกเอานะคะ ว่าจะใช้น้ำหอม ที่ สังเคราะห์ขึ้นมา เป็นน้ำหอมสำหรับใส่สบู่หรือเป็นน้ำหอมน้ำมันหอมระเหย คุณพิมพ์ก็สามารถเลือกเอามาใส่ในสบู่ได้ แต่มันขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เรามีไงคะ ถ้าคุณพิมพ์มีต้นทุนเยอะก็เลือกน้ำมันหอมระเหย เพราะเอามาเป็น จุดเด่นในสบู่ของเราได้ ถ้าเผื่อว่ามีต้นทุนน้อยก็ใช้น้ำหอมที่เราสังเคราะห์ขึ้นมาเอามาใส่ในสบู่ก็ได้นะคะ มันก็หอมรันจวนใจเหมือนกัน หอมติดทนนานเช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอบคุณคุณพิมพ์มากเลยนะคะ ที่ ส่งคำถามมาให้ครูดานินะคะ ต่อไปนะคะครูดานิอาจจะมีคู่มือในการผสมน้ำหอม คู่มือในการผลิตน้ำหอมมาให้กับคุณอันนี้เป็นโครงการที่ครูดานิจะทำให้นะคะ ก็รอกันไปก่อนนะคะครูดานิกำลังสนุกกับรายการทุกคำถามมีคำตอบสำหรับครูดานิดานิ Soap Expert นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย